เนี่ยรถเอ่อเจ้าหน้าที่กำลังกำลังจะปล่อยรถออกใน ท้องที่นะครับมีรถที่มาจอดรออยู่หลายคัน ก็รอชมบรรยากาศ สดๆนี้ไปก่อนนะ ที่นี่แม่สายนะครับ ที่อำเภอแม่สายติดด่าน ศุลกากรเขตแดน เนื้อสดของสยามนะครับนายกรัฐมนตรีมา รับทราบปัญหาของพี่น้องประชาชนในท้องที่นะ ทางทั้งพี่น้องชนเผ่า นี่กำลังจะเสร็จภารกิจครับรถกำลังกำลังจะทยอยกันออกไปแล้วก็เคลียร์พื้นที่ให้เพื่อให้รถ วิ่งได้ สะดวกครับการจราจรจะได้ไม่ติดขัดนะ นี่ก็รถติดยาวเหยียดนะครับ มีรถออกมาหนึ่งคันครับก็คิดว่าเป็นรถของคณะท่านนายกรัฐมนตรีคันสีขาวนะครับ ตามโมเดลคันสีขาว แล้วก็มีรถติดตามรถท่านนายก ด้วยกันสองสามคันนะครับ เจ้าหน้าที่ก็ สกัดกั้นไม่ให้รถ เเกิดอุบัติเหตุนะครับคือทยอยปล่อยกันไปทีละ น้อยๆก่อนนะครับเพื่อไม่ให้มันแออัด มีพี่น้องเรามาให้การรับส่งนายกเป็นจำนวนมากครับดูดิครับเนี่ยมีรถเครื่องมารับส่ง มาส่งมาส่ง มาส่ง นายกรัฐมนตรีของเรา โอ้ รถถอยระวังระวัง เบรกไว้ก่อนนะเบรกกัน รถไหลระวังครับอันนี้อาจจะจราจร
รถมันถอย
ลงถอย รถมันไหลถอย
ป่าบอกเรา
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรจะห้ามจี้ก้นอันตรายไปมุมนี้ก็ได้ไม่ไม่
ใช่เมื่อกี้รถเราจะถอยมันบีบแกให้
อ่าครับครับครับดี
ขอบใจมาก
เข้าใจมากเข้าใจมากครับครับ อ๋อด่านอันนี้ด่านนะด่าน ติดด่านพอดีเลย อ่าระวังรถเยอะรถเยอะเนี่ยไม่พี่น้องทางฝั่งพม่าครับมาออกอ่ามา รอรับนายกของพวกเรานะครับนายกเศรษฐานะมีพี่น้องพม่าจำนวนมากครับดูเลยครับ ครับ นี่ด่านครับ ครับ ก็จะขอสิ้นสุดการ นำเสนอ และการนำเสนอของ พี่น้องเรานายกของเราเพียงแค่นี้นะครับ ผมกับป๋าออดและทีมงานเสื้อแดงเชียงรายทุกคนขอ กล่าวคำว่าสวัสดีครับ โอกาสหน้าจะนำเสนอเรื่อง ข่าวข่าวดีๆ เรื่องดีๆ อีกครั้งนะครับสวัสดีครับป้าออดครับ โชคดีครับ